การใช้งานเครื่องเกมคอมพิวเตอร์พกพาในร่างแท็บเล็ต asus R O G Ally สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมป๊อกไซทีกันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้จะพาไปฟังนะครับลำโพงนะครับผมจากเครื่องเกมพกพานะครับ asus R O G Ally นะครับผมว่าลำโพงที่เขาบอกว่าใส่เทคโนโลยี Dolby Atmos นะครับผมจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปติดตามกันได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดนะครับเลื่อนให้ท่านผู้ชมได้ฟัง Screen Reader ก่อนนะครับ อันนี้ผมเปิดลำโพงอยู่ที่ระดับ หกสิบ นะครับผมอ่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่านี่นะฮะ
This P C checkbox checked. Spox checkbox checked. This P C checkbox checked. Recycle bin checkbox checked. Control panel checkbox checked. Brave checkbox checked.
ห้า สิบเก้า
นี่นะครับผมถ้าใครที่หูเทพๆหน่อยก็จะได้ยินเสียงทุ้มนะครับผมอ่าที่ออกมาจากลำโพงนะครับอ่ามันจะมีความทุ้มอ่าออกมาเลยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าสมนะฮะสม <laughs> สมกับเทคโนโลยี Dolby Atmos นะฮะอันนี้แค่สี่อ่าหกสิบ <laughs> ขออภัยนึกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะความดังอยู่ที่ หกสิบ อ่านะครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคเดี๋ยวผมจะเพิ่มเป็น แปดสิบ นะฮะอ่าเดี๋ยวเราเพิ่มโอเคอ่าโชคดีหน่อยนะฮะที่ตัว Ally เขามีปุ่ม volume ให้นะอ่า
หกสิบสอง หกสิบ หกสิบ หกสิบแปด เจ็ดสิบ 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 เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบแปด แปดสิบ
Volume level.
อ่านี่นะฮะ
Fast Stone image viewer checkbox checked. Poxa checkbox checked. F S reader.
สามจุดศูนย์
Checkbox checked.
เจ็ด
นี่นะครับ
สิบเก้า
อ่านี่นี่นะฮะโอเคอันนี้ก็เพิ่มมาอ่านี่ก็คือแบบอื้อหือโอเคเลยเดียวนะมีความแบบทุ้มอะไรเงี้ยนะอ่ะโอเคเดี๋ยวผมขอปรับไปที่หกสิบก่อนนะเดี๋ยวจะทดสอบเอ่อเล่นสื่อนะครับ
เจ็ด เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบ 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 หกสิบ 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 หกสิบ
อ่า
Volume level.
นี่นะครับผมโอเคก็คงจะได้ฟังในส่วนของ Screen Reader ไปแล้วนะครับถือว่าแจ่มจริงๆนะครับเพราะว่าปกติลำโพงในคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับยากที่จะได้แบบนี้นะครับผมหรือนะถ้าได้มานะครับก็คงจะต้องมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะเพราะลำพังตัวลำโพงแล้ว <laughs> คงเสียงมันก็อาจจะไม่กระหึ่มขนาดนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเปิดนะครับผมคลิปวิดีโอนะฮะอันนี้ต้อง <laughs> อ่าผมใช้คลิปของพี่เบนะครับผมพี่เบริเฟอร์นะครับ รีวิวเกมเมอร์ที่หลายท่านก็คงจะรู้จักดีนะครับใช้มาในการสาธิตอ่าเดี๋ยวเราจะดูกันว่า โอ้โห ยอมรับว่า เสียงเขาให้ แบบมันสมจริงจริงๆนะฮะได้ยินแบบซ้ายขวาอะไรพวกนี้อันนี้ก็คืออ่าเสียง <laughs> นะครับ มาจากลำโพงเลยนะครับอันนี้ผมไม่ได้ ใช้เทคนิคต่อเสียงเข้า ในส่วนของการบันทึกเสียงในในคลิปนี้นะฮะ ไมค์ที่ทุกท่านได้ยินนี้ผมอัดสดเลยนะครับต้องบอกว่าผมอัดสดๆเลยเสียงที่ได้ยินนี่คือออกมาจากลำโพงแล้วก็เข้าในไมค์ เครื่องบันทึกเสียงที่ผมใช้นะครับผมอัดกันสดๆเลยไม่ได้ต่อเข้ามิกหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับโอเค เดี๋ยวไปฟังเลยว่าคลิปนะครับผมรายละเอียดของเสียงจะเป็นอย่างไรครับ
แดเนียล มีไฟไหม มีครับผม อัดบุหรี่ย้อมใจ จัดไป นั่นไงกูว่าแล้ว ทุกคนหมอบลง เฮ้ยหมอบกดอะไรวะหมอบลงกด control control นั่งดิเออ เข้าใกล้ชายฝั่งนะโดนยิงสกัด ระวัง
อ่าเนี่ยนะฮะลองฟังดูนะฮะ
แม่งต้องมีคนตาย
โอ้โหเนี่ยเสียงซ้ายขวา
หมอบลง กูว่าหมอบอยู่นี่ไง
ของกระสุนที่ยิงออกมานะฮะ
ห้าร้อยหลา เราต้องถอยก่อน ไม่เราต้องทำตามภารกิจพาพวกเราเข้าไป เราหลุดจากเส้นทางแล้วครับ
อ่ะเนี่ยฮะลองฟังดีๆนะฮะ
มึงได้ยินผู้หมวดแล้วนี่เร่งความเร็ว ยังไงก็จะเข้าไป มาแล้วเว้ย ระเบิด แสดงว่าเข้าใกล้ชายฝั่งสุดๆเกาะไว้แน่นๆ ผมแม่งตึงเครียดนะเนี่ย ไม่รู้ว่าใครต้องตายบ้าง แม่งเอ้ย อีกสองร้อยหลา ยี่สิบวินาที แผนเดิม
เสียงกระสุนโอเคผมค่อยๆกอเลยนะฮะ
ไปที่ซีวอล ขอเพลสันนะ ทหารกล้าอุ้ยแม่งมีอีกลำมาชนชิบหายผิดแผน โดนกราดยิง เชี่ยกะโหลกแหว่งไปครึ่งหนึ่ง โชคดีที่เราไม่ได้อยู่แถวหน้า ตายทั้งลำและกลัว เฮ้ย ออกข้างผู้หมวดเทอร์เนอร์ยังอยู่ ออกข้างไอ้เชี่ยแม่งตกเต็มเรือเลย
นี่ครับเป็นไงบ้างฮะ กระสุน นะครับซ้ายขวานะครับโอ้โหยิงกันแบบ โอ้โหสุดยอดกันไปเลยนะเนี่ยถ้าใครที่นะครับสังเกตดีๆนะฮะจะมีแบบเสียงกระสุนวิ่งซ้ายขวาซ้ายขวาอะไรพวกนี้คือความกระหึ่มเขา สมจริงๆเลยนะฮะขนาดผมเองนะที่นั่งอยู่ในห้องบันทึกเสียงนี้นะครับยังรู้สึกว่าเทคโนโลยี Dolby Atmos นี่คือ แบบเหมือนเสียงมัน มันจะอยู่ รอบๆตัวเราเลยทีเดียวนะครับเสียงที่เขาแผ่ออกมาจากลำโพงเหมือนอยู่ทางซ้ายทางขวาหรืออาจจะมีเฉียงมาทางทางด้านหลังด้วยนะครับคือแบบถือว่าสม <laughs> สมกับเทคโนโลยี Dolby Atmos จริงๆนะครับอ่ะโอเคอันนี้ผมก็เร่งไปที่หกสิบนะครับระดับความดังอ่ะเดี๋ยวผมจะเพิ่มเป็นแปดสิบนะลองดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับโอเคตอนนี้ผมเพิ่มเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะอ่ะเดี๋ยวเรามาชมคลิปของพี่เบลิเฟอร์กันต่อนะฮะดูว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ
แม่งกราดยิงเข้ามาไป ตบกันกระสุนให้เชี่ยโคตรโชคดี ดวงยังไม่จู ก้มลงแล้ววิ่งมา
อื้อหือนะฮะ
เชี่ยเออแม่ง โอ้หูดับ หยิบ banger มา โอเคขอหน่อยขอหน่อย แม่งทำโคตรเหมือนเลย
อื้อหือนี่ฮะ
เชี่ยเอ้ยตายซะแล้ว
เนี่ยเนี่ยเสียงอยู่ทางซ้าย
ผมรู้คุณทำได้ครับท่าน ผู้หมวดนำไปก่อนแล้วแม่งโคตรกล้า
อ่าเสียงอยู่ทางขวาเราก็ ได้ยินโอ้โหเนี่ยเสียงอยู่ขวาไกลๆนะฮะ
โอ้ยแม่งเอ้ย กระสุนป้อมปืนกลมัน caliber ใหญ่นะครับยิงทีแขนขาขาดเลย
นี่นี่นี่ทางขวานะทางขวา
นี่ไงขาปิวมาแล้วเชี่ยเฮ้ยเฮ้ยระเบิดระเบิดหลบกัน
โอ้โห
รีบไปก่อนที่มันจะบรรจุกระสุน
อันนี้นี่คือเทคโนโลยี Dolby Atmos นะฮะ
ไปแล้ว มันยิงมาจากข้างหน้า
นี่ฮะ
ซ้ายขวาเลยไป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 อย่าไปเป็นกลุ่ม
โอ้โหเจ๋งฮะเจ๋ง
วิ่งเดี่ยวเข้าไว้
อ่านี่นะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะเพิ่มเป็นร้อยเลยนะฮะอ่าเดี๋ยวผมจะเพิ่มกดเลยนะฮะเอาให้สุดไปเลยนะฮะดูว่าโอเคว่าเครื่องเขาจะให้เสียงกระหึ่มแค่ไหนนะโอเคอันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะความดังสุดละโอเคอ่ะไปกันเลย
หลบตรงนี้ ฟังเสียงปืนกล แดเนียลทางนี้เร็วเข้าไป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 ก้มลงฮึบโอ้ยเฮีย ระวังปืนกลหนักอย่ายุบไป ลงหลุมกันฮึบมนุษย์หลุม หาจังหวะไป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 อุ้ยเฮียระเบิด พลทหารแดเนียลไปที่ seawall ตรวจไฟอยู่นี่ไง
เห็นนะอันนี้คือความ
ฝ่าลูกตะกั่วไอ้เหี้ยโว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 ้ย
กระหึ่มของเทคโนโลยี Dolby Atmos นะฮะ
เนาะ นี่สะเก็ด โดนสะเก็ดกระสุน
เสียงคนไกลๆพูดนะฮะ
นิดนึง ไปที่ seawall เดี๋ยวเจอกันที่นั่น
นี่นี่เสียงพูดด้านขวาเมื่อกี้นะฮะ
ไปให้ถึงก่อนแล้วค่อยว่ากันอือหือ ฝ่าระเบิด ตัดลวดหนาม destroy กดแล้ววะ
เสียงยิงปืนด้านขวา
ใช้ banger ตัดลวดหนามเร็ว
ชัดเลยฮะชัดเลย
แดเนียล
โอเคนะฮะโอ้โหถือว่า ชัดมากนะครับในส่วนของการให้รายละเอียดของเกมนะครับแล้วฉากต่างๆรวมถึงแบบเสียงปืนเสียงคนพูดไกลๆอะไรเงี้ยคือขวานี่คือแบบ โอ้โหขวาก็คือขวาจัดเลยนะฮะไม่ไม่ใช่ว่าซ้ายกลางขวานะก็จะเป็นแบบ อ่า ยังไงอะซ้ายมากอะไรเงี้ยอ่าแล้วก็ซ้ายกลางขวาขวามากประมาณนี้นะคือสมมติถ้าเรามีเอ่อแบ่งเป็นห้าส่วนเลยก็คือแบบ อือหือถือว่าทำมาดีจริงๆนะเทคโนโลยี อ่า Dolby Atmos นะครับอ่ะอันนี้ในส่วนของ เกมนะครับ โอเคนะครับ ในด้านของการฟังเพลง เดี๋ยวเราจะลองมาฟังกันดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมลดระดับเสียงวอลลุ่มของตัว Ally มาเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก่อนหน้าที่ตั้งระดับความดังไว้ หนึ่งร้อย นะครับ ตอนนี้ลดลงมาละ อ่ะ เราจะมาลองฟังเพลงกันดูว่าจะเก็บรายละเอียดเสียงได้เป็นอย่างไรนะครับ โอเค ไปกันเลย อ่า อันนี้นะฮะ เป็นไงฮะ นี่คือเสียงจากลำโพงอะไรนะฮะ เสียงชิ้นดนตรีเสียงต่างๆ ดูว่าถ่ายทอดเป็นยังไงบ้างนะครับ
เธอคงเหงาใช่ไหม ถึงได้โทรหากัน ทันทีเธอนั้นทิ้งฉันไป
โอเคนะครับ อื้อหือ ถือว่าให้รายละเอียดได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ก็เหมือนอย่างที่บอกเมื่อกี้นะ คือเขาก็จะพยายามที่จะถ่ายทอด เอ่อ เวทีเสียงนะครับ ก็คือจะเป็นซ้าย อ่า ซ้ายมาก ซ้ายกลาง แล้วก็ขวา ขวามากประมาณนี้นะ อ่า ถ้าเราแบ่งเป็นห้าส่วนนะฮะ คือเขาจะพยายามที่จะดึงเอาเวทีเสียงให้ ให้ได้กว้างเลยทีเดียวนะครับ อื้อหือ ถือว่าเยี่ยมจริงๆนะฮะ เทคโนโลยี Dolby Atmos โอเค เดี๋ยวผมจะเร่งเสียงนะครับ ให้สุดเลยแล้วกันนะ โอเค อ่ะ เดี๋ยว ตอนนี้ หกสิบ นะฮะ อ่า เดี๋ยวผมเร่งก่อน อ่ะ กดกดไปแล้วกันนะ <laughs> เขาไม่อ่านนะ ไม่เป็นไรนะฮะ โอเค โอเค อันนี้เสียงอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อ่า ผมไม่เอา แปดสิบ แล้วนะ ก็คือเร่งสุดไปเลยนะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราจะมาฟังดูว่า โอเค เสียงลำโพงที่เขาถ่ายทอดออกมาจะแตกไหมอะไรนี่นะ ก็โอเค สำหรับใครที่หูเทพๆก็ลองฟังกันดูนะครับ ผมเองฟังไม่ออกนะ โอเค เดี๋ยวไปต่อกันเลย
เธอคงลืมไปแล้ว ว่าเธอยังมีใคร ความจริงเป็นอย่างไรเธอก็รู้ เมื่อมาถึงวันนี้ ที่เธอโทรหากัน และเขาคนนั้นก็ยังอยู่
นี่ครับผม โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับ ในส่วนของลำโพงที่เราเร่งมาสุดแล้วนะ อันนี้ผมฟังไม่ออกกันนะว่าแตกหรือเปล่านะ อ่ะ ใครที่หูเทพๆหรือว่ากำลัง เอ่อ ฟังในคลิปวิดีโอนะฮะ ช่วยบอกผมหน่อยละกันนะ อ่า อันนี้ก็ฟังไม่ออกเหมือนกันนะครับ แต่โดยรวมถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว แล้วก็สมกับเทคโนโลยี Dolby Atmos นะฮะ อื้อหือ ความกระหึ่มของเสียง แล้วก็เวทีเสียงรวมถึงแบบรายละเอียดต่างๆทำมาดีนะฮะ ยิ่งเราเปิดกับสื่อ อ่า วิดีโอที่เราเล่นนะครับ ถ้าสื่อนั้นทำมาดีอีกนะ โดยเฉพาะเกมที่พี่เบริเฟอร์เล่นนะ โอ้โห อันนั้นเขาทำมาดีอยู่แล้วเนาะ แล้วก็รวมถึง อ่า เพลงที่ผมได้เปิดไปนะฮะ เนี่ย เพราะ อ่า เขาทำมาดีอยู่แล้ว คือลำโพงก็จะถ่ายทอดตามรายละเอียดที่ อ่า ในสื่อที่เขานะครับบันทึกมาเลยทีเดียว อื้อหือ ถือว่าเยี่ยมจริงๆนะครับ อ่ะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้รู้แล้วว่าเราเปิดเทคโนโลยี Dolby Atmos แล้วถ้าผมปิดอ่ะ <laughs> อ่า นะ ถ้าผมปิดจะเป็นอย่างไร โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไปปิดเทคโนโลยี Dolby Atmos เราจะได้ฟังเสียงลำโพงเต็มๆเลยนะฮะ อ่า โดยไม่ผ่านเทคโนโลยี Dolby Atmos กันครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ปิดเทคโนโลยี Dolby Atmos ไปแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ฟัง Screen Reader นะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร ตอนนี้ผมนะครับปรับความดังอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองฟังดู
This P C checkbox checked.
สอง สิบเก้า
อ่า เป็นไงฮะ เหมือนจะเบาลงนะฮะ ถ้าเทียบกับการใช้เทคโนโลยี Dolby Atmos อันนี้ในระดับเดียวกันนะครับ ระดับ หกสิบ
Recycle bin checkbox checked.
สาม
Of
สิบเก้า
Control panel checkbox checked.
สี่
Of
สิบเก้า
Brave checkbox checked.
ห้า
Of
สิบเก้า
อ่า เนี่ยนะครับ เนี่ย เนี่ยก็คือแบบความกระหึ่มหรือความดังมันจะลดลง แล้วก็ อืม ไม่แน่ใจว่าผมหูฝาดหรือเปล่านะ <laughs> อันนี้ก็วิเคราะห์ตามความรู้สึกนะครับ เหมือนเบสมันจะ มันจะน้อยลงไป หรือมันจะเบาๆบางๆนะ แล้วก็เวทีเสียงมันก็จะบางลงนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดนะครับ เกมของพี่เบริเฟอร์ต่อนะครับ อ่ะ แล้วเราลองสังเกตกันว่าจะเป็นอย่างไรนะ อันนี้เอาในระดับที่ อ่า ความดัง หกสิบ ก่อนนะครับ
นามไป เปิดฉากยิง โจมตี ไปไปไปอ่ะเหี้ยวิ่งเข้าไปตาย เฮ้ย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 โดนนิดนึง
อ่าเนี่ยนะฮะ
ตักซากตักซาก
ก็จะ
ตายหาซะไอสัตว์ยิงมาโดนเพื่อนมึงอะเคลียร์ขวาหมึกหมด
เสียงจะดูเบาๆลงนะฮะ
จุดสี่ห้ากดเข้าไป เฮ้ย เพื่อนไหมอ่ะอุ้ยแม่งเกือบยิง
เนี่ยแต่รายละเอียดเสียงก็
เปลี่ยนแม็กใหม่
ยังคงให้รายละเอียดเสียง
เอ็ม หนึ่งกาแลนบรรจุให้พร้อม
เอ่อ เวทีกว้างอยู่นะฮะ แต่ว่ามันมันจะดู
เทียภาพอย่างสวย ตั้งตัวไม่ทันเลยเดี๋ยวนี้ฝั่งเพื่อนเรามาละ
ดูบางๆไงไม่รู้ อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวลองฟัง
เคลียร์
ฉากนะฮะ
ยังไงต่อเนี่ยทางนี้เลย เฮ้ย มีแผลนี่ เอาไป อะไรวะ ขอบใจมากเพื่อน เดี๋ยวกดหกเพื่อฮิว
เนี่ยเนี่ยเมื่อกี้เสียง
อ๋อ
ขวาแล้วก็
มีหลอดเอช พี
เบี่ยงไปทางซ้ายเมื่อกี้นะฮะ
เฮ้ยเป็นการสมานแผลของภาคเก่าๆ โอเค ดีดีดี เอาละลุยแล้วนะ
อ่าอันนี้ก็เสียงปืนจากทางซ้ายสุดเลย
ยิงแม่งเลย พวกนาซี
อ่านะครับเนี่ยก็คือเสียง ก็ยังให้รายละเอียดได้พอสมควรนะฮะก็ยังเป็นอ่าถ้าผมแบ่ง อ่า เวทีเสียงนะเป็นซ้ายมากนะฮะซ้ายกลาง แล้วก็ขวาขวามากนะฮะเขาก็ยัง เอ่อให้ความกว้างได้อยู่แต่ว่ามัน ความกระหึ่มหรือความดังมันจะดูลดลงนะฮะอันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองเร่งเลยนะครับอ่ะให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเร่งเสียงกันเลย กดไปเลยนะฮะ กดรัวๆ อ่ะน่าจะขึ้นทีละสองนะโอเครัวจนจะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาชมกันต่อนะครับกับความดัง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะลองดูว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ
Reload เสียงโคตรเพราะ เสียงตอนดีดกระสุนออก อือหือใช่เลย มันเป็นอรรถรสอย่างหนึ่งในการยิงปืนกระบอกนี้ เก็บรายละเอียดได้ดี
นี่นะฮะ
ต้องไล่เคลียร์บังเกอร์ใช่ไหมเนี่ย
ยังให้รายละเอียดได้อยู่นะฮะ
ข้างบน ไปไปไปพวกเราเข้ามาแล้ว เย้ ยกพลขึ้นบกสำเร็จอ่ะติดติดใจเย็น
นี่ทั้งฉากทั้งอะไรต่างๆนะฮะ
ไป เฮ้ยหวัดดีหวัดดีเยอรมัน ยิงแม่งให้หมดเลย เฮ้ยยิงยัดเงาดาก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  ตรงนี้หลบขวาก่อน โอเค เอาไอ้
อือหือนี่นะฮะอ่าเนี่ยเนี่ยก็คือพวกเสียงฉากเสียงอะไรต่างๆก็ยังให้รายละเอียดได้ได้ดีแต่ว่ามันมันจะ มันจะ drop หน่อย <laughs> ถ้าไม่ได้ใช้เทคโนโลยี Dolby Atmos ช่วยนะจริงๆแล้วถ้าความดัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะต้องดังกว่านี้นะอ่าเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมลองย้อนไปฟังคลิป นะครับผมอ่าย้อนฟังคลิปในเวลาก่อนหน้านะที่ผมทดสอบ อ่าความดัง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใน เกมของพี่เบนะแล้วก็เทียบกันดูนะฮะอันนี้มันจะดูเบาๆหน่อยนะครับอ่านี่นะครับโอเคเดี๋ยว ผมจะไปปรับนะครับผมให้ลำโพงนะครับดัง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราลองฟังเพลง กันดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
อย่าบอกเลยว่ารัก ถ้ามีใครเฝ้าดู ฉันไม่อยากทนอยู่ต่อไปอย่างนี
อ่าอันนี้นะครับ เป็นระดับ
้
หกสิบ นะฮะ
เมื่อใจเธอเป็นของเขา จะมาเหงาอะไรกับฉัน คำถามคำเดียวเท่านั้น ตอบให้ฉันได้รู้ที
อ่านี่นะครับผมอันนี้ก็นะครับเป็นเสียงนะครับที่ถ่ายทอดมาจากลำโพงของ Ally นะครับโดยไม่มีเทคโนโลยี Dolby Atmos นะปิดไปแล้วนะฮะอ่านี่ก็ก็ถือว่าโอเคนะให้รายละเอียดอ่าได้ดีนะแต่ว่ามันความดังความกระหึ่มมันจะลดลงนะโอเคเดี๋ยวผมจะเร่งนะครับ อ่าวอลลุ่มอ่านะครับระดับเสียงให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะโอเคเดี๋ยวผม เร่งเลยนะจะได้ทดลองกันเลย อันนี้ในการฟังเพลงนะฮะ กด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  โอเคตัวสุดเขามี ปุ่มนะฮะเร่งเสียงเบาเสียงโอเค อันนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่ะเดี๋ยวเราลองฟังกันดูเลยนะครับ
เธอทิ้งกันไปแล้ว มาบอกรักอะไรตอนนี้ โทรหากันได้ทุกที หรือคุณค่าฉันมีแค่ใครเหงา
อ่านี่นะครับผมเป็นไงกันบ้างครับก็ รายละเอียด ของชิ้นดนตรีนะครับอ่าซ้าย กลางขวาก็ยังให้รายละเอียดอยู่นะว่าชิ้นไหนเขาตีอ่าตรงจุดไหนนะฮะถือว่ายังยังเก็บรายละเอียดได้อยู่แต่ว่าความดังก็อย่างที่บอกความกระหึ่มมันก็จะลดลงนะอันนี้ขนาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆมันจะต้องดังกว่านี้แล้วก็พวก การบูสต์เสียงกันอะไรเงี้ยมันอาจจะต้องกระหึ่มกว่านี้นะฮะก็ ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะฮะกับ ลำโพงของ ตัว Ally นะครับผมโหถือว่า ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดาก็คือยังมีเสียงทุ้มหน่อยๆอะไรเงี้ยนะเสียงกลางเสียงแหลมอะไรเงี้ยนะคือมันลำโพงบางบางรุ่นฮะก็คือเสียง เสียงทุ้มไม่ค่อยมีนะเสียงเบสอะไรเงี้ยแต่อันนี้ก็ยังมีอยู่แล้วก็การถ่ายทอด ชิ้นดนตรีหรือว่าเวทีเสียงนะในส่วนต่างๆก็ยังทำได้ดีอยู่ นะครับผมอ่า ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการรับชมนะครับผมลำโพงของ R O G Ally นะเครื่องเกมพกพาจาก ASUS นะครับก็ถือว่า สมนะครับสมกับ คำที่เขาได้โฆษณาจริงๆนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมก็จะได้สังเกตว่าระหว่างมีเทคโนโลยี Dolby Atmos นะเสียงจะกระหึ่มขึ้น แล้วก็ เราได้ปิดเทคโนโลยี Dolby Atmos อันนี้ก็เป็นเสียงจากลำโพง เพียวๆเลยนะครับ ก็ได้รู้กันแล้วนะครับว่าเป็นอย่างไรนะอันนี้ก็ผมป๊อกซ่ายที่ ก็จะพยายามที่จะถ่ายทอดนะครับให้ ท่านผู้ชมได้มีความรู้สึกเหมือนผมแล้วก็ได้ รับชม เหมือนได้จับเครื่องจริงๆเลยนะครับ ถือว่าโอเคกันเลยทีเดียวนะครับแต่นะแต่ก่อนจากกันขออนุญาตนะครับ แนะนำเครื่องบันทึกเสียงที่ผมกำลังใช้อยู่ตอนนี้นะครับเห็นว่าเสียงดีๆแบบนี้ ผมไม่ได้ต่อกับ คอมพิวเตอร์นะครับรวมถึง ไม่ได้ใช้ไมโครโฟน ราคาอะไรที่มันมากมาย นะครับผมอ่ะอันนี้ก็มาจากเครื่องบันทึกเสียง Zoom นะครับ เอช สอง เอ็น นะฮะที่ท่านผู้ชมได้ยินอยู่นี้นะครับไม่ได้ใช้ อาจจากไมค์ของสมาร์ทโฟนนะครับเป็นไงกันบ้างครับ การถ่ายทอดเสียง ของ Ally นะครับเข้าสู่เครื่องบันทึกเสียง Zoom เสียงชัดเสียงโอเคกันหรือเปล่านะครับผม <laughs> ก็ฝากกันไว้ด้วยกับเครื่องบันทึกเสียง Zoom เอช สอง เอ็น นะครับถูกอกถูกใจก็ไปซื้อหามาใช้กันได้นะราคาอาจจะดู หนักไปสักหน่อยแต่บอกเลยว่า คุ้มนะฮะซื้อไหมนะท่านผู้ชมก็ตัดสินใจกันได้เลยนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ขอลากันไปด้วยบทเพลงที่ผมได้เปิด ในคลิป ให้กับท่านผู้ชมได้ฟังนะครับขอฝากบทเพลงเพลงนี้ด้วยนะครับซึ่งก็แต่งโดยรุ่นน้อง โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือนะครับจังหวัดเชียงใหม่ได้ แต่งไว้หลายปีแล้วนะครับไม่ใช่คนคลายเหงานะครับถูกอกถูกใจก็ไปติดตามในช่องไทยแท้เรคคอร์ดกันได้นะครับ ลากันไปด้วยเพลงเพลงนี้ครับ
เธอคงเหงาใช่ไหม ถึงได้โทรหากัน ทั้งที่เธอนั้นทิ้งฉันไป เธอคงลืมไปแล้ว ว่าเธอยังมีใคร ความจริงเป็นอย่างไรเธอก็รู้ เมื่อมาถึงวันนี้ ที่เธอโทรหากัน และเขาคนนั้นก็ยังอยู่ อย่าบอกเลยว่ารัก ถ้ามีใครเฝ้าดู ฉันไม่อยากทนอยู่ต่อไปอย่างนี้ เมื่อใจเธอเป็นของเขา จะมาเหงาอะไรกับฉัน คำถามคำเดียวเท่านั้นตอบให้ฉันได้รู้ที เธอทิ้งกันไปแล้วมาบอกรักอะไรตอนนี้โทรหากันได้ทุกที หรือคุณค่าฉันมีแค่คลายเหงา เมื่อมาถึงวันนี้ ที่เธอโทรหากัน และเขาคนนั้นก็ยังอยู่ อย่าบอกเลยว่ารัก ถ้ามีใครเฝ้าดู ฉันไม่อยากทนอยู่ต่อไปอย่างนี้ เมื่อใจเธอเป็นของเขา จะมาเหงาอะไรกับฉัน คำถามคำเดียวเท่านั้นตอบให้ฉันได้รู้ที เธอทิ้งกันไปแล้วมาบอกรักอะไรตอนนี้โทรหากันได้ทุกที หรือคุณค่าฉันมีแค่คลายเหงา บอกเลยผู้ชายคนนี้ไม่ได้มาเพื่อทำหน้าที่คลายเหงา
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ